ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนมิตรภาพนะครับ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าไปที่เขายายเที่ยงนะครับผม เขายายเที่ยงอยู่อำเภอสีคิ้วนะ จังหวัดนครราชสีมานะครับ จุดเด่นของบริเวณเขายายเที่ยงก็คือมีกังหันลมสีขาวขนาดใหญ่นะครับ เป็นกังหันลมที่สร้างกระแสไฟฟ้าให้กับโรงไฟฟ้าลำตะคองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะที่ให้ได้ชมวิวปั่นจักรยานเป็นวงกลมนะครับผมรวมถึงมีสถานที่เช็คอินนะครับ เป็น ร้านกาแฟเป็นที่พักของเขายายเที่ยงนะครับ แล้วก็ บริเวณกังหันลมเนี่ยก็ให้เปิด บริการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะครับผมไม่มีค่าบริการนะครับ นอกจากว่าเราจะไปเช่าปั่นจักรยานแล้วก็รถกอล์ฟนะครับ รถกอล์ฟเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็สองร้อยบาทนะครับ จักรยานแบบปั่นคนเดียวก็คนละสี่สิบบาทนะครับผม ถ้าปั่นเป็นคู่ก็แปดสิบบาท ซึ่งมีจักรยานให้เลือกมากมายนะครับทุกคนครับ ในคลิปนี้ผมก็จะได้ปั่นจักรยานด้วย ผมเลือกจักรยานแบบคู่นะทุกคนนะ วันนี้ก็อีกประมาณสักสิบโลนะ สิบกิโลเมตรเนี่ยผมก็จะถึงเขายายเที่ยงนะครับ ถ้าเราออกจากแยก อ่าสีคิ้วเข้ามิตรภาพมาจากถนนหมายเลขยี่สิบสี่แล้วเนี่ยก็ อีกไม่ไกลนะครับ ก็จะถึงเขายายเที่ยงนะครับ ประมาณ ไม่ถึงยี่สิบกิโลเมตรนะครับ มาช่วงมิตรภาพนี้ก็จะมีรถบรรทุกเยอะหน่อยนะครับ เรา ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผม ความเร็วที่ใช้อยู่ก็ประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ชอบมากเลย อ่าถนนมิตรภาพนะครับ
เสียโน้ตบุ๊กนี่ได้เอา
ปั๊มน้ำมันเยอะมากนะครับ ข้างทางเนี่ยตอนนี้ก็มีร้าน ขายของฝากเยอะมากนะครับผม และแล้วเราก็จะมาเจอสะพานด้านหน้า ยาวเหยียดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับทุกคน ก็ตอนนี้เปิดใช้บริการได้แล้วนะครับผม ก็สามารถขึ้นไปใช้บริการกันได้นะครับ ก็น่าจะขึ้นอยู่ ในตัวเมืองนะครับผม ถ้ามาถึงตรงเนี้ยเราเห็นสะพานด้านขวามือแล้วเราก็ต้องชะลอรถหน่อยนึงนะครับ ประมาณสักอีกไม่ถึงสองกิโลเมตรเนี่ยนะครับ ก็จะต้อง อ่าถึงจุดเลี้ยวเข้าไปในซอยนะครับ เป็นถนนซึ่งที่จะ ขับรถขึ้นไปบนเขานะครับผม เนี่ยผมก็พยายาม หา จุดเข้านะครับผม เนี่ยถ้าเจอสะพานลอยแล้วก็ต้องชะลอนะ ด้านหน้านะครับผม แน่ๆๆผมเลยไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ขับเร็วไปหน่อยนะครับ อันนี้ผมเลยไปแล้วนะ จริงๆเราต้องเลี้ยวแล้วนะขับเร็วไปนิดนึงนะครับ ก็ต้องไปกลับรถมานะ สำหรับใครที่เลยไปแล้วนะครับ เลยตรงที่จุดเลี้ยวไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องตกใจนะ เราก็ อ่าเข้า ทางหลักนะครับ แล้วก็ชิดด้านขวาไว้นะครับ มันจะมีจุดอ่ากลับรถนะครับผมเนี่ยซึ่งจะมีป้ายเหลืองๆโค้งๆนะตรงนี้เลยจุดกลับรถวิ่งมาประมาณสักอีกแปดร้อยเมตรนะครับ ตรงนี้ถ้ารถเยอะเราก็ต้อง ดูดีๆนะครับ เพราะว่ารถวิ่งทางตรงเร็วมากนะครับผมมา ตรงนี้เราก็กลับไปอีกประมาณสักสองกิโลเมตรนะครับ แล้วก็วนยูเทิร์นกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เราไปกันเลยครับผม ถือว่าเป็นการซ้อมก่อนขึ้นเขานะครับ มาดูบรรยากาศด้วยนะครับผม หลังจากที่กลับรถมาได้แล้วนะครับ ก็ทุกคนรอบนี้ต้องไม่พลาดนะ พอเห็นสะพานข้างบนแล้วก็ชิดซ้ายไว้นะครับ พอเห็นสะพานลอยข้างหน้าแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนเตรียมเลี้ยวซ้ายนะครับผม ชิด ไหลทางด้านซ้ายไว้เลยนะครับ ก็จะถึงจุดเลี้ยวขึ้นไปเขายายเที่ยงแล้วนะครับผม นี่ผมรีภาพเร็วไปนิดนึงนะ นี่เลยครับ จุดนี้เลยนะครับ เลี้ยวเลยนะครับผม นี่เลี้ยวไปได้เลยครับ แล้วตรงขึ้นไปอย่างเดียวครับผม ไปอีกประมาณสักน่าจะ ห้าหรือหกกิโลเมตรนะ โดยประมาณนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ช่วงทางขึ้นเนี่ยทางด้านซ้ายมือก็จะมีร้านกับข้าวกับปลาเอ่อเยอะแยะนะครับ ให้เรา อ่าเลือกนั่งทานก่อนที่จะขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีพวกร้านเป็นมินิมาร์ทนะครับผม ซื้อของขึ้นไปกินข้างบนได้นะครับ นี่ แต่ถ้า ยังไม่แวะตรงนี้ก็ด้านบนก็มีลักษณะเป็นฟู้ดคอร์ทนะครับ เป็นร้านอาหารให้เรานั่งนั่งทานได้นะครับผม เดี๋ยวช่วงนี้เรามาชมเส้นทางการขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ ว่าสองข้างทางนี้จะมีอะไรให้เราชมบ้างนะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ผ่านทางเข้าขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าธรรมเนียมในการขึ้นนะครับ ผมก็ขับรถขึ้นมาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็ อาจจะใช้เกียร์สามหรือว่าอาจจะถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็ดีธรรมดาก็ได้นะครับ ก็ดันเนินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็หูอื้อพอสมควรนะครับ พอมาถึงตรงนี้เราด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นเป็นลานจอดรถนะครับ ตรงไปประมาณสัก เกือบสองร้อยเมตรนะครับ ข้างบน มุมซ้ายมือเนี่ยด้านบนนะครับ บนเขาเนี่ยก็จะมีเป็นซุ้มร้านกาแฟนะครับผมทางด้านขวามือนี้ก็จะเป็นเขื่อนนะครับ ก็ จะเป็นเขื่อนที่ เป็นพลังงานน้ำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เอาไว้สร้าง ไฟฟ้านะครับ เอาไว้ปั่นไฟฟ้านะครับผม ดูบรรยากาศทุกคน ถ้ามาช่วงหน้าหนาวนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นลักษณะเป็นไอขึ้นอะเป็นหมอกขึ้นเหมือน เหมือนกับเมฆหมอกนะครับ ซึ่งแบบเหมือนกับเราเปิดพัดลมไอน้ำครับ เย็นมากครับ นี่ กลุ่ม กลุ่มมอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับ อืม เยอะ เยอะเลยครับผม ช่วงนี้เป็นวันหยุดด้วย ผมมาเนี่ยมันเป็นวัน วันเสาร์นะครับ วันเสาร์พอดี ออกจากบ้านตั้งแต่ตี ตีสี่ครึ่งประมาณนี้นะครับ ถึงนี้ก็ประมาณไม่เกินสิบโมง สิบโมงครึ่งนะ ประมาณสิบโมงครึ่งแหละนะครับ ถึงเขายายเที่ยงพอดีนะครับ นี่เราก็หาที่จอดนะครับ ที่จอดรถมีเยอะนะครับ มีเยอะมาก เลือกได้ตามใจชอบเลย ซ้ายมือนี่จะเป็น อ่า ด้านหน้านะจะเป็นลานสองแถวนะครับ ที่ผมบอกต้นคลิปนะครับ ตรงเนี้ยซ้ายมือเนี่ยเราสามารถที่จะติดต่อขึ้นสองแถวได้นะ คนละสามสิบบาทนะครับ เพื่อที่จะไป ในจุดที่ ไม่ได้อยู่บนสันเขื่อนนะจะเป็นชะง่อนหน้าผาเป็นจุดนั่งชิลอะไรอย่างนี้นะครับเป็นเป็นธรรมชาตินะครับผม ก็จะอยู่แนว สันเขื่อนด้านล่างนะครับก็จะใกล้ชิดกับแนวกังหันลมมากที่สุดนะครับผม ก็สามารถขึ้นสองแถวตรงนี้ไปได้เดี๋ยวผมหาที่จอดรถแป๊บหนึ่งนะครับ พาทุกคนมาชมบรรยากาศช่วง เดือนสิงหาคมนะครับของ เขายายเที่ยงนะครับ บรรยากาศดีมากทุกคนนี่ข้างหลังผมก็จะเป็นกังหันนะเดี๋ยวจะพาไปชม กังหันลมว่าช่วงเนี้ยลม จากเขายายเที่ยงนี้จะทำให้กังหันมันหมุนเร็วแค่ไหนนะครับและผลิตไฟได้เยอะหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวของเขื่อนลำตะคองที่มองจากด้านบนลงไป ที่ถนนนะครับ เป็น ถนนที่สวยมากแล้วก็คู่กับเขื่อนนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถเดี๋ยวจะ ไปเช่าจักรยาน ไม่แน่ก็จะเป็น รถกอล์ฟหรือเปล่า ฮัลโหลเจ๊อ้อมสวัสดี
สวัสดีค่ะ อ้อมหันษาจ้ะ
อืม
<laughs> แอบมาฝากช่อง
ไงเอารถกอล์ฟ
ไม่รู้เห็นคุยกันว่าจะเอารถกอล์ฟหรือจะเอาจักรยาน
เออเอารถกอล์ฟนะ
รอรถอยู่แป๊บหนึ่ง ปั่นเดียวสี่สิบปั่นคู่แปดสิบค่ะ
เราเลือกเป็นแบบปั่นคู่นะก็ ไปต้องปั่นพร้อมกัน
เออ ไปเลย
อ่าไปไงไปไง สองคน
เป็นยังไง
ยังไง
<laughs> จะได้เปลี่ยนไหม บังคับยากหรือเปล่า
ก็ง่ายๆ
ก็ไปเรื่อยๆ
เพียงแต่ว่าไอ้ เบาะมันต่ำไปนิดนึง
ไปกันเลย
เรื่อยๆเรื่อยๆแจ๋วดีโอเคอยู่ได้ได้ได้ เรื่องจักรยาน ก็ปั่นแบบปั่นเดียวก็ได้แหละแต่ว่า พอปั่นคู่อ่ะมันจะมันจะรู้สึกว่าเออ มันไปได้ไวกว่านะไม่เหนื่อย มันเป็นเกียร์คือขาหยุดไม่ได้เลยใช่ไหมว่า
ใช่ค่ะ
เออมันก็ต้องหมุนขาไปเรื่อยดูดูดู ดูวิว วิวข้างล่างเขาเน่ะแบบสวย ไม่ร้อนครับวันนี้แดดไม่ร้อนนะ เย็นสบาย
<laughs>
จอดก่อนจอดก่อน
จอดก่อนจอดจอดจอด
เอาอ้อม
ฮะ
เฮ้ยก็สู้ขาได้อยู่
ฮะ
ได้
เป็นยังไงนะ
โหเบรก
<laughs> เบรกสู้ชีวิตมาก
เบรก มาดูมาดูเบรกหน้า
<laughs>
ฝากชีวิตไว้กับเบรก โอ้โห มาจากตรงนี้
เขามีขาตั้งแต่เราจะพิงไว้ <laughs> ใช่ไหม ง่ายกว่า
วันนี้เป็นวันหยุดนะครับก็จะ เดี๋ยวมาก่อนเพื่อนเลย มาดูวิว เดี๋ยวจะไป เมรุมาศยักษ์นะครับ
ดอกเล็กกำลังมา
แสบแสบผิว
คอก็จะงอกแงกงอกแงกนิดนึงนะ
เออต้องแบบ ต้องทรงตัวนิดนึง
จ้า โอ้ยน้องเด็กน้องแกะ <laughs> น้องแดงน้องแกะ <laughs> เอาเต็มที่เลยวะ เราก็ต้องมาถ่ายตอนตรงการหันใหญ่ด้วยสิจอดไหมดิ
ใช่
จอดไหมดิ
นะ
จอดไหมดิ
กังหันใหญ่ก็จอดครับ จากตรงจุดที่เป็นพุทธรูปนะครับ ก็มาประมาณสัก เจ็ดแปดร้อยเมตรนะครับ ผมก็จะมา เจอกับ กังหันนะครับ เราก็จะอยู่ในโซนของที่ว่าสามารถมองเห็นเขื่อนได้นะ ก็จะมาเจอกังหันยักษ์นะครับผม ตรงนี้จะเป็นทุ่งหญ้าสวยงามนะครับ สวยงามมากนะ หน้าฝนนี้จะเขียวมากนะครับ หญ้าก็จะเริ่ม แห้งไปหน่อยแล้ว เพราะว่าฝนไม่ตกหลายวันนะครับ วันนี้น้องๆเยอะครับ อบอุ่นมาก สนุกสนานครับ ไปกันต่อนะ มีอะไรให้ดูบ้าง นี่ครับ กันนะกังหันก ฟผ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ถ่ายอยู่หรือเปล่า
มีน้องๆมาปั่นด้วยนี่ น้องๆมาจากไหนครับ มาจากไหนครับ
มาจากพิบูลลพบุรีค่ะ
พิบูลลพบุรีโอ้มาจากลพบุรีเหรอ โอ้ไกลนะนี่ กิโลเนี่ย
ที่มีลิงอะค่ะ
โอ้ที่มีเลย
จอดไว้จอดไว้
เออ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ บอกว่ามาจากลพบุรีใช่ใช่หมดเลยเหรอทำไมเสื้อไม่เหมือนกันอ่ะ
คนละสีค่ะ สีคณะ
อ๋อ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 โอเค น้องๆก็มาดู มาศึกษาดูงานนะครับทัศนศึกษานะ Bike DIY ครับ Bike DIY
ไม่เยอะเท่าไหร่เกือบห้าหมื่นแล้ว
คนคนติดตามไม่เยอะเลยช่องพี่อะไปดูได้
ช่องอะไรนะ
Bike DIY Bike bike ที่แปลว่าจักรยานอะ เออ เหมือนญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่ก็จะมีบริการสามล้อปั่นด้วยนะ พาเรามาถ่ายรูปนะครับส่วนค่าบริการไม่ได้ไม่แน่ใจ
ถ่ายรูปให้ด้วย โอ้
<laughs> เออ
มีแต่นักวิ่ง
เออรถกอล์ฟรถกอล์ฟ ส่วนรถกอล์ฟเนี่ยก็ครึ่งชั่วโมงนะสามสิบนาทีก็ สองร้อยบาทนะครับ หนึ่งชั่วโมงก็สี่ร้อยบาทนะครับ รถกอล์ฟนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขื่อนเนี่ยผมปั่นรอบเขื่อนเลยตอนนี้ ตรงนี้ก็คือ ส่วนที่เราขึ้นมา วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะครับวันเสาร์ คนก็จะเยอะมาก
เอามันออกทางนี้ไม่ได้เหรอ
อ๋อไม่ได้เหรอ อ้าว ฉันก็นึกว่าออกไปตรงนี้ได้
เออ
เราจะต้องปั่นกลับเลยอ้อมเนี่ยโอ้
ใช่
อ้อมต้อง
รถกลับรถ
เอ่อออกแรงอีกประมาณสามร้อยเท่านะ เสียข้าวไปอีกประมาณสักห้าจานนะครับ ถ้าคิดเป็นพลังงานนะ ก็คือตรงเนี้ยเขากั้นไว้ไม่ให้ ไม่ให้ออกนะครับ <laughs> อ่า นึกว่าจะออกได้เออ ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าทางเข้าตรงนี้เป็น ลักษณะของทางขึ้นที่ใช้ร่วมกับรถยนต์นะครับ ก็น่าจะ ถ้าจักรยานออกไปได้เนี่ยก็ อาจจะทำให้เกิดอันตรายนะครับ สำหรับนักปั่นจักรยานนะครับผม แล้วก็ปั่นกลับอีกประมาณสัก ไม่น่าถึงสองกิโลนะผมว่านะ ขอขออย่างเดียว ยางอย่าเพิ่งรั่วนะจ๊ะ <laughs> เออ
พลังงานเริ่มหมดแล้ว
<laughs>
ที่กินมาทั้งหมดหมดแล้ว
ที่กินมาทั้งหมดเมื่อเช้าหมดแล้ว
ใช่
แหม จะถึงไหมเนี่ย
<laughs>
ต้องไปกินขนมเพิ่มอีกสองจาน กินไข่ไปอีกห้าลูก
ต้องไปเติมน้ำตาล
เออเติมน้ำตาล ไม่ใช่น้ำตาลขวดนะน้ำตาลก้อน
<laughs> ตักเป็นช้อนเลย
เออ เจ๊ออมอย่าเบรกเลย เบรกมันไม่มีความหมาย
โอ้ลมเย็นสบาย
เย็น มานี่แหละ เออ
ข้างหน้าจราจรติดขัดขับเร็วไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ไปตรงกลางเลยครับเจ๊อ้อมครับ
แมงแมงก็ไม่มีนะครับ แมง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  เขาจะรู้จักแมงแมงไหม <laughs> เออต้องบอกว่าปิงปิงปิงสิ
ปิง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  เออต้องบอกว่าปิงปิงปิง แดงครับแดงตะพึดตะพือเลยครับตอนนี้ มาลงโป่งเพลงนะครับนี่
ปิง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  รถด่วนรถด่วน
ชาติหน้าก็ขอให้ไปเกิดที่ลพบุรีด้วยเถอะ
<laughs> ผู้สาวสวยใช่ไหม ไม่ใช่
มีแต่
ชาติหน้าขอให้มีเมียที่ลพบุรีนะเธอบอก
<laughs>
เมียเมียจอดรถถีบลง <laughs> ถีบลงคลอคอกเลย <laughs> หรือจะเอาลงเขื่อนดี
มอง มองไปตรงไหนก็มีแต่คนสวยๆ
เออ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปคืนจักรยานนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหาร ช่วงเที่ยงนี้จะแน่นหน่อย
ความหมายก็คือว่าสามารถไปปั่นอีกได้เมื่อมาคืนเสร็จถ้าอยากไปปั่น
นี่ อ๋อ สมมติว่าเราใช้ไอ้ใบใบเดิมนี่นะ
ใช่เขาไม่ได้กำหนดเวลาหมายถึงว่าเขาจอดไว้แล้วก็
อ๋อใช้บัตรเดิมยื่น แล้วก็เอาไปปั่น
ไม่ไม่ต้องยื่นเอาไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้เอามา
เอาอ๋อเอาเอาไปอีก
ได้
เฮ้ยดีจังเลย
ใจเลยนะครับไปเที่ยวชมเขายายเที่ยง
ถ้าเอายังไม่ได้มาคืนไง
โอ้นี่ทุกคนกลับมารอบนี้จักรยานเกลี้ยงเลย
ขอเชิญนะครับที่ งานประชาสัมพันธ์ของเราแห่งนี้
นี่เกลี้ยงเต็นท์เลย
นะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับขึ้นรถสองแถวเราไปเที่ยวชมเขายายเที่ยงกันนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งที่
ไป เอาจักรยานไปคืน
สองนะครับของเขายายเที่ยงแห่งนี้นะครับไปเที่ยวชมเขายายเที่ยงกับเราก็ขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญด้านนี้ด้านงานประชาสัมพันธ์ของเราได้เลย
ยอดใช่ อ้าว เราต้องเอา บัตรอะไรไปคืนเขาไหม
ไปเที่ยวชมเขายายเที่ยงกับเราก็ขอเชิญนะครับ
ไม่น่านะ
เราอ๋อก็คือจ่ายเงินเสร็จก็คือเอาบัตรมาเลยใช่
เรียนเชิญนะครับท่านที่จะไปเ
อ่า
ไหม
ที่ยวชมเขายายเที่ยงกันกับเรานะครับตอนรถเบอร์เจ็ดนะครับมีนักท่องเที่ยวซื้อบัตรซื้อตั๋วไปนั่งรอบนรถ
เดี๋ยวเอาไปคืนเขาก็ได้ ต้องกินอาหารจานเดียวด้วย
เออ จานเดียวสองจานกินน้ำกันก็เก่านะหมูเห่านะ โอ้ยพวกที่ละทางโอ้มากแห้งดีว่ะ เออใช้เกียร์หนึ่งแล้ว โอ้ยสุดยอดทาง
ขี่บ่กล้าขี่มากแท้นะ
โอ้ โอ้ยข่อยไปได้สบายรถข่อยอะเดี๋ยวแค่ข่อยไปใส่เขาอ่ะมาเด้ เขามาซี่ซุ่มพรแม่เด้ สั้นกูนี่
ว่ามันยังไม่บ่กล้าครับนะบ่กล้าขับขึ้นมา
เออนี่ละเกียร์ออโต้เกียร์โล คอยดันเลยเหรอ
โอ้ยกำลังเห็นป้าย
เกียร์หนึ่งอย่างเดียว
กำลังเห็นป้ายครับอีกหนึ่งกิโล
ภูผาม่านหมอกโอ้
ไม่ใช่
แสดงว่าต้อง
ดีๆไง
ต้องเป็นมงอันนี้แน่นอนเลยภูผาม่านหมอก